เชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ศรัทธาแล้วก็บูชามาตลอด ก็เคยไป ไปรำถวายไปแบบว่าขอเป็นลูกหลานท่านที่นครพนม แล้วก็ไปถ้ำนาคีมา แล้วก็ไปลงบ่อชุบตัวมา
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าท่านก็คุ้มครองปกปักรักษาตลอดเลย เอาจริงๆ ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าใส่ชุดนี้
ครับ
หนูเพิ่งรู้ตอนวันที่กลับมาจากภูเก็ต แล้วพีดีก็ไม่ได้ส่งรูปไม่ได้อะไรเลยเซอร์ไพรส์มากค่ะ ตอนแรกหนูนึกว่าหนูจะได้เป็นมะขามหวานเพชรบูรณ์ หนูนึกว่าจะได้มีมแล้ว
ว่าเป็นพญานาค
แต่ว่าพอลงมาแล้วก็เห็นว่าชุดสีเขียว เอ๊ะ ของเราเหรอ สรุปเป็นของเราก็ขอบคุณที่ท่านปกปักรักษา แล้วก็อยู่กับหนูไปกับหนูตลอดจริง ๆ
ก่อนขึ้นเวทีเออก่อนขึ้นเวทีเรามีอัญเชิญหรือบอกอะไรอย่างนี้ท่านไหม
แบบเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ มีค่ะ ก็สวดบทสวดท่านแล้วก็ขอให้ท่านอยู่กับเรา ขอให้ท่านเป็นกำลังใจให้เราให้มันผ่านไปได้ง่าย ให้มีคนรักคนชอบใช่ค่ะ
ให้กี่คะแนนครับวันนี้กับชุด
วันนี้ให้ตัวเองสิบเต็มสิบเลยค่ะชอบมาก
สิบเต็มสิบ
เป็นสิ่งที่หนูชอบแบบชอบมากๆ เป็นตัวหนูที่สุดเลย
อ่ะน้องครับ
สำหรับแอมมี่นะคะชุดนี้เป็นชื่อชุดสยามค่ะ
เอมมี่
ออกแบบให้ modern เหมือนบาร์บี้เผื่อตัวแทนประเทศจะได้เอาไปใส่โชว์สายตาชาวโลกได้ง่ายๆ ค่ะ วันนี้แอมเดินลอยเลยให้คะแนนตัวเองสิบเต็มสิบค่ะ
เออ
อยากเล่นบาร์บี้ไหมคะ
อยากไหม
อยากเล่นบาร์บี้ไหมคะเอา
<laughs> ได้เหมือน
มัน
ชุดที่แอมมี่
เหมือน
มันเดิน
ไปใส่
จริง
ยากไหมลูกแอมมี่ดูเหมือนมันแบบ
เออ
ใช่ไหม
เออมันกระโปรงมันนี่ไหม
แอมมี่เดินง่ายมากค่ะวันนี้สีเข้ากับแอมมากเลย
หรอ มันไม่ได้ติด
เป็นสีชาติ
เออ
อ่า แล้วก็การออกแบบก็ทำให้ดูโปร่งค่ะ เดินไม่ยาก แอมไม่รู้สึกหนักเลยนะคะทุกคนแป๊บเดียวแอมแบบ
ใช่ไหม
เอ้าฉัน on stage เสร็จเรียบร้อยแล้วหรอ แล้วภาพก็คือออกมาแอมภูมิใจมากค่ะ
เออ
เหมือนองค์ลงเหมือนไม่ได้เดินเอง
อ๋อ
ใช่ดึกแล้วนะ พี่ยังสดใสอยู่ไหม
สดใสอยู่
อ่าใช
สดใสอยู่ใช่
่ประมาณ
คนอื่นคือ
เออ
นั้น
energy drop ไปแล้ว
พลังหมดเออเราตั้งเป้าไว้ถึงขั้นไหนกับ
ใช่
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้าครับ
แอมต้องเข้ารอบค่ะ แอมพร้อมที่จะ speech แอมเชื่อในคุณค่าของตัวเองค่ะทั้ง
เออ
empowering ทั้ง environment ความเป็นธรรมชาติ แอมอายุย่างสามสิบเจ็ดแล้วนะคะ ลูกสองคน คนชะคนโต สิบเจ็ด คนเล็กย่าง สิบสาม แล้วเอ้ยย่าง สิบสี่ แล้ว ใช่ แต่แอมก็ยังเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็พาตัวเองมาเป็นแรงบันดาลเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ
แรงบันดาลใจ
อย่าง
ค่ะ
ลูกๆให้กำลังใจเราอะไรยังไงบ้าง
เขาส่งเข้าประกวดค่ะ เขาเชื่อมั่นเสมอว่าแม่เขาสวย แล้วก็เก่งที่สุดเขาเขาไม่เคยเห็นแม่ประกวด
เออ
แล้วเขาก็เหมือนโดนคำพิพากษาจากสังคมว่ามีลูกก็จบ
อืม
อ่าเขาอยากบอกว่าแม่เขาเป็นคนดี และเขาก็ไม่ได้ผิด
อืม
การมีลูกไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงจะหมดคุณค่า
อื
อืม
ม
ประมาณนั้น
เอออ่ะ
ของหนูก็
นี่มาลูก
เอาจริงๆ ทุกคนมาหวังมงหมดละ
ใช่
ใช่ เพราะว่าหนูก็อยากเป็นตัวแทนของคำว่า เอ่อ ลบคำว่า beauty standard ออกจาก beauty queen อะไรเงี้ย ค่ะ หนูอาจจะไม่ใช่คนผิวแทน คนหน้าคมหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย แต่หนูก็รู้สึกว่า beauty queen สำหรับหนูคือการกระทำบุคลิกภาพ หรือว่าการมีทัศนคติที่ดีหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ ใช่ ก็แต่ว่า มงมันก็มีมงเดียวใช่ไหมคะ ยังไงก็ได้แต่อยากทำงานกับบอสมาก อยากเป็นนักแสดงหนูพูดกับบอสไปแล้วในห้องดำว่าหนูอยากเป็นนักแสดงสังกัดบอสมาก
อ่าให้เป็น
ก็มารอติดตามว่าหนูจะได้เป็นนักแสดงสังกัดบอสไหม
จ้ะ เอาฝากหน่อยแรงจงแรงเชียร์ส่งกำลังใจให้เราหน่อยขอกำลังใจครับพิมพ์ก่อนก็ได้ลูก
ก็ ก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Dream กมลชนกเพชรบูรณ์ด้วยแล้วกันค่ะ หนูก็เต็มที่ เต็มที่กับทุกวัน สู้กับตัวเองกับทุกวัน ให้ตัวเองแบบว่าไม่นอย ไม่อะไร ทำเต็มที่ในทุกวันใช่
เอมมี่ลูก
ฝากแอมมี่ด้วยนะคะ Miss Universe มุกดาหารค่ะ คุณแม่คนนี้นะคะ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์นะคะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ